สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกๆท่านเลยที่ติดตามอยู่ทางเพจ Facebook หรือว่า YouTube นะคะตอนนี้น้องมีรถตู้มาแนะนำให้ลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมคลิปนี้เลยค่ะ กับคันนี้เลยค่ะ รถตู้คอมมิวเตอร์ปี 17 คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เดี๋ยวน้องจะพาดูบอดี้รอบคันแล้วก็เครื่องยนต์ให้ดูกันค่ะ เรามาดูกันส่วนแรกกันก่อนเลยคันนี้นะคะจะเป็นหน้าใหม่ Minor Change ค่ะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้เลย ไฟหน้าจะเป็นฮาโลเจน multi-reflector ใสๆเลยค่ะลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์ค่ะ มาแล้วหนูให้ดูเครื่องยนต์เปิดกันให้ดูเห็นๆเลยว่าคันนี้เครื่องยนต์เป็นยังไงบ้าง เครื่องคันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ 3.0 นี่ลูกค้าค่ะดูได้เลย จุดแต้มสีแผ่นเพจยังอยู่ครบหมดนะคะ คันนี้หนูบอกเลยว่าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ปฏิพัทธ์ออโต้คัดสรรรถตู้คุณภาพมาให้ลูกค้าแบบคับแน่นๆคันเต็มคันเลยค่ะคันนี้เดี๋ยวให้ดูภายในค่ะคันนี้นะคะจะเป็นเบาะหนัง3แถวค่ะสำหรับลูกค้าที่ใช้ รับนักท่องเที่ยวต่างชาติโอ้โหไซส์นี้กำลังดีเลยค่ะนั่งนี้ไม่อึดอัดนะคะคันนี้นั่งได้เลยเบาะหนังนะคะตรงนี้ไม่มีปิไม่มีขาดแอร์ระบบแอร์ระบบเบรกระบบไฟลูกค้าถ้าสนใจคันนี้นะคะเข้ามาชมที่ร้านกันก่อนได้ค่ะร้านอยู่กรุงเทพค่ะมีนบุรีเขตหนองจอกเป็นรถปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะคันนี้นะคะแอร์เย็นเจี๊ยบหนาวสั่นทั้งคันเลยค่ะลูกค้าเข้ามาลองดูกันก่อนได้ค่ะบอดี้สีรอบคันนะคะสีเดิมโรงงานเคาะไป อ่ะบางๆเลยนี่ค่ะคันนี้นะคะกระจกเดิมของ Toyota ไม่มีเปลี่ยนมาเลยนะคะ เดิมทุกอันค่ะล้อนะคะก็เป็นล้อกระทะเดิมโรงงานค่ะในส่วนของด้านท้ายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นกระจกเดิมของ Toyota สัญลักษณ์ Toyota อยู่ครบไฟท้าย กิ๊บกิ๊บเลยค่ะเดี๋ยวหนูเปิดข้างท้ายให้ดูนี่คันนี้ โช้คเดิมค่ะ น็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีชนท้ายมาแน่นอนลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะดอกเบี้ยรถตู้ตอนนี้สามารถทำให้ถูกได้อยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 ค่ะลูกค้าที่เอาจะเอาไปจัดป้ายเหลืองสามารถทำได้ด้วยน้องมีธนาคารรองรับค่ะสำหรับราคาขายคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 849,000 บาทค่ะลูกค้าสนใจทักเข้ามาก่อนได้หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่ 0944357416 รถตู้ที่ปฏิพัทธ์ออโต้ยังมีให้เลือกอีกมากมายหลายคันนะคะขอให้ลูกค้าโทรเข้ามาส่งข้อความเข้ามาหาน้องค่ะน้องยินดีให้ข้อมูลลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะเครดิตดีฟรีดาวใช้เงินออกรถ 10,000 บาทค่ะสำหรับวันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจอย่าลืมโทรเข้ามานะคะ น้องพร้อมตอบเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ